สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแม่ค้ามีงานเสื้อลูกไม้ลายเกสรจากแบรนด์ พิ้งค์บูติค มาให้ชมกันค่ะ งานรุ่นนี้นะคะ รหัส พิ้งค์ 093 ค่ะ จะเป็นงานทรงคอวีกระดุมหน้านะคะ กระดุมมุกสามารถแกะใช้งานได้จริงทุกเม็ดค่ะ แขนรุ่นนี้จะเป็นงานแขนสอบนะคะ มีการยกไหล่ให้เล็กน้อยค่ะ มีทั้งหมด 6 สีด้วยกันนะคะ มีไซส์ตั้งแต่ 38 40 42 44 และ 46 นิ้วค่ะ หากลูกค้าสนใจรุ่นนี้นะคะ สามารถโทรแจ้งแม่ค้าที่เบอร์ 086-963-7055 ได้เลยค่ะ จะเป็นลูกไม้ลายเกสรทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะคะ สำหรับราคารุ่นนี้อยู่ที่ 1,590 บาทค่ะ โอนชำระทางร้านจัดส่งให้ฟรีนะคะ หากเก็บเงินปลายทางราคา 1,640 บาทค่ะ สีแรกจะเป็นสีชมพูกะปินะคะ สีที่ 2 คือสีเขียวค่ะ 3 สีฟ้าเทานะคะ 4 สีขาวค่ะ 5 สีม่วง และ 6 สีส้มอิฐค่ะ